สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำ TikTok Shop Seller ในส่วนของการสร้างโปรโมชั่นกันบ้างนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการจะสร้างโปรโมชั่นเพื่อเป็นส่วนลดกระตุ้นการขายของคุณนะครับบน TikTok Shop นะคุณจะต้องจัดการโปรโมชั่นของคุณนะครับในหน้า TikTok Shop Seller เนาะซึ่งวันนี้เรามาดูกันที่แท็บนี้ครับแท็บที่ชื่อว่าโปรโมชั่นและการใช้เครื่องมือโปรโมชั่นนั่นเองครับนะเห็นเนาะเครื่องมือโปรโมชั่นตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของนี่เลยครับ FLASH DEAL ครับ FLASH DEAL คืออะไรผมขออธิบายฟังแบบนี้ก่อนนะให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ FLASH DEAL อ่าดูตามภาพ FLASH DEAL นะครับมันคือเป็นการทำโปรโมชั่นครับเพื่อกระตุ้นยอดขายกระตุ้นการซื้อการขายสินค้าของคุณนั่นเอง ซึ่ง FLASH DEAL เนี่ยมีการต่างนะครับมีความต่างจากการกระตุ้นอื่นๆ ก็คือว่าเขาจะมีการนับถอยหลังนั่นเองครับคือมันจะสามารถจัดช่วงเวลาได้ครับให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบกระชั้นชิดจังเลยมันเหลือเวลาน้อยแล้วฉันจะต้องซื้อตอนนี้แล้ว แล้วเนี่ยแหละคือการใช้ FLASH DEAL นะครับในการกระตุ้นการซื้อการขายสินค้าของคุณนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสร้าง FLASH DEAL ยังไงนะครับให้กระตุ้นยอดขายของคุณนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ผมให้ดูก่อนว่านี่เห็นไหมคำว่าเห็นป่ะเนี่ย FLASH DEAL มันจะมีเลขเวลานะครับในการนับถอยหลังแล้วคุณเห็นไหมราคาครับมันถูกลดลงนะครับ คุณก็สามารถทำได้แบบนี้กับสินค้าของคุณเองไปดูกันเลยครับ คุณกดไปตรงที่คำว่าสร้างนะครับ สร้างแล้วอ่าดูดูนะ คุณจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับคำว่าสร้างโปรโมชั่นใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าให้คุณตั้งชื่อโปรโมชั่นครับ เช่น FLASH DEAL วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็ตั้งไปเลย วันนี้เป็นวันที่อ่าสิบสี่ เดือน เก้า สองพันยี่สิบสอง เนาะ ตั้งแบบนี้นะ มันจะได้จดจำง่าย คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ FLASH DEAL มันคือสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วช่วงเวลาล่ะ เราจะตั้งช่วงเวลาไหน สมมติผมตั้งเป็น สิบสี่ วันที่ สิบสี่ ปุ๊บ นะครับ ไปจนถึงวันที่เอาวันเดียวพอ วันเดียวพอ สิบสี่ นะครับ แล้วอันนี้เราก็ปรับเป็น สิบห้า โอเคนะ สิบสี่ เราจะเริ่มกี่โมง ผมตั้งเป็นตอนเที่ยงละกัน สิบสอง พิมพ์ไปได้เลยนะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็หมดวันที่ สิบห้า นะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน โอเคป่ะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ มันจะได้เหมือนแบบเป็นเวลาแบบยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเค แล้วก็กดตกลงเรียบร้อยนะครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์นั่นเอง คุณต้องการจะให้ผลิตภัณฑ์ไหนมี FLASH DEAL คุณเลือกผลิตภัณฑ์ของคุณเลยโดยการกดคำว่าเลือกผลิตภัณฑ์นะครับ โอเคนะ หลังจากนั้นครับให้คุณไปกดเลือกผลิตภัณฑ์มาครับ แต่ถ้าหากใครเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มผลิตภัณฑ์คุณไปดูคลิปก่อนหน้านะเดี๋ยวผมจะลิงก์เอาไว้ข้างบนนะครับ ไปกดดูก่อนว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ยังไงอ่ะแล้วกดเลยแล้วกดคำว่า done หลังจากนั้นครับคุณจะสามารถแก้ไข FLASH DEAL ของสินค้านั้นๆได้ โดยดีลเนี่ยนะคุณฟังนะ ราคาที่ตั้งตอนนี้คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าหากเป็นราคาดีลล่ะ เราจะลดเหลือเท่าไหร่ เราก็ลดเหลือสักประมาณ สี่ร้อย อ่า หกสิบเก้า นะ คืออันเนี้ยการตั้งราคาดีลของคุณนะครับ มันแล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะตั้งเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าคุณลดเยอะ มันยิ่งจะกระตุ้นความสนใจนะครับ ดังนั้นคุณต้องไปดูว่าต้นทุนคุณมาเท่าไหร่ คุณได้กำไรเท่าไหร่ แล้วคุณต้องการจะลดให้เท่าไหร่ ก็เอาให้พอเหมาะกับสินค้าของตัวคุณเองนะครับ แล้วดูว่าจำนวนสินค้าเนี่ยนะครับ คุณจะให้คนซื้อแบบมีขีดจำกัดหรือเปล่า ถ้าหากไม่มีก็คือตั้งว่าไม่มี แต่ถ้าหากต้องการตั้งค่าขีดจำกัดกด แล้วจะให้เท่าไหร่ล่ะสมมุติเป็น ห้า ห้า แล้วกดใช้ครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะเพื่อความเข้าใจ ระบุจำนวนที่ต้องการจำกัดจำนวนการซื้อของ สินค้าต่อผู้ซื้อหนึ่งราย นั่นหมายความว่าผู้ใช้หนึ่งรายสามารถใช้ได้ห้า flash deal ก็คือซื้อได้ห้าตัวแบบนี้คุณตั้งเท่าไหร่คุณตั้งดีๆนะ บางคนให้แค่หนึ่งอ่ะสมมติว่าเราตั้งว่าหนึ่งรายสามารถซื้อได้แค่หนึ่ง flash deal ซื้อได้หนึ่งตัวเท่านั้นก็โอเคเคลียร์นะครับ แล้วดูว่าสถานะวางขายเรียบร้อยไหมถ้าวางขายเรียบร้อยโอเคได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณกดคำว่าส่งนะครับ กดคันของคุณนะครับ flash deal เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นอ่ะเรากดกันเลย ปึ๊บ อ่ะเราต้องกดนี้ก่อนนะ กดตรงนี้นะ แล้วกดส่งนะปึ๊บ อ่ะไม่มา อ่ะกดนี้อย่าลืมอย่าลืม กดตรงนี้กดที่ปุ่มข้างล่างฉันยอมรับนะครับ แล้วกดส่งด้วยอ่ะผมก็งงนะ กดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราบอกว่าสร้างโปรโมชั่นแล้วเพิ่มผลิตภัณฑ์แล้วหนึ่งรายการ เดี๋ยวเรามารอดูกันตรงนี้นะดูนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเดี๋ยวมันจะขึ้นมาทุกคนรอก่อน เราต้องใช้เวลาให้เขาในการอนุมัตินะครับ นี่โอเคกำลังจะจัดขึ้นขึ้นมาแล้วคำว่า flash deal เนี่ยเห็นไหมวันที่ สิบสี่ กำลังจะจัดขึ้นเที่ยงของวันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า นะครับสถานะกำลังจะจัดขึ้นนะครับแล้วถ้าหากว่ามันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันถูก approve แล้วก็คือจะมันจะขึ้นตรงนี้กำลังจัดอยู่เนาะหลังจากนั้นนะครับเมื่อมันหมดเวลามันก็จะไปปรากฏว่าปิดการใช้งานแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าหมดอายุแล้วเนาะดังนั้นวันนี้ครับถ้าคุณเรียนรู้เรื่องของการใช้ flash deal ในการกระตุ้นสินค้าของคุณแล้ว ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับช่องนี้ช่อง Kru Kun สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ครับ